ใช่ วันนี้ก็ <laughs> มาง้อทุกคน ก็ จริงๆมาเล่าให้ฟังก็แล้วกันว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ ยิ่งใหญ่มากเลยในชีวิตอะไรแบบนี้ แต่ว่า จะบอกว่ามันเป็น อะไรที่ใช้เวลา ในการตัดสินใจ อาจจะไม่ได้ ใช่ว่าอะไร ไม่ได้นานมาก แต่ก็คิดว่าตัวเอง รอบคอบแล้วก็ ถี่ถ้วน มาประมาณหนึ่งแล้วค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็ มันมีเหตุมาก่อนแล้วกัน เพราะว่าใจจริงตอนแรกก็ ไม่ได้คิดว่าแบบว่า จะไปไหนหรืออะไรงี้ใช่ไหม เพราะว่า ก็คิดว่าอยากจะอยู่กับเพื่อนๆจนจบอะไรแบบนี้ แต่ว่า มันมีสาเหตุละกันที่ทำให้หนูฉุกคิด ขึ้นได้อะไรแบบนี้ แล้วมันก็ทำให้ หนูต้องไปทบทวน กับตัวเองอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ นอนไม่หลับอยู่หลาย เป็น ใช้คำว่าอะไร หนูนอนไม่หลับเป็นเดือนเลยแล้วกัน ที่เท่าที่ผ่านมาที่แบบ อาจจะเงียบๆไปหรืออะไรไป เพราะว่าก็ ไป หาคำตอบ ให้กับตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าแบบ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วรู้สึกอะไรอะไรยังไงแบบนี้ใช่ไหม จนสุดท้ายแล้วก็ คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ ทำ เพื่อตัวเองแล้วกัน อะไรแบบนี้ คิดว่าแบบ เป็นการตัดสินใจที่ทำเพื่อตัวเอง เพราะว่าที่ผ่านมาก็คิดว่า หนูก็ทำ หน้าที่ ไม่รู้สิได้ดีไหม แต่ว่าหนูคิดว่าหนูก็เต็มที่มากๆสำหรับตรงนี้ แล้วก็ไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาทั้งหมด เพราะว่าหนูเต็มที่กับมันแบบ มากๆแล้ว แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆคนที่ก็ยังแต่เขาเรียกว่าอะไรเคารพในการตัดสินใจของหนูอะไรแบบนี้ ก็ เดี๋ยวในอนาคตก็คงอาจจะ ได้มีอะไรให้ทุกคน ดู <laughs> หรืออะไรยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ก็ ยังอยู่ใน กระบวนการต่างๆอยู่ค่ะ ใช่ ยังต้อง มีการคุยแล้วก็ไกล่เกลี่ยกันนิดนึงใช่แต่ว่าก็เพื่อ ให้มันชัดเจนที่สุดก็หนูยังจะอยากจะเป็น <laughs> ยังอยากเป็นศิลปินที่ได้ทำเพลงอยากที่จะอะไรแบบนี้ได้ร้องเพลงเยอะๆก็ ฝาก <laughs> ติดตามแล้วก็อะไรด้วย นะคะ <laughs> อาจจะยังไม่รู้ว่าเร็วๆนี้จะได้พูดได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าก็ นั่นแหละค่ะใช่ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ เป็น กำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะแล้วก็จริงๆตอนแรกเหมือนจะ ไม่ได้ จริงๆตอนแรกเหมือนจะไม่ได้ประกาศในงาน Request Hour อะไรแบบนี้จริงๆเหมือนมัน มี งานอื่นที่ไม่เชิงงานแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสอื่นละกันที่ทางผู้ใหญ่เขาอยากจะให้แบบว่าหนูประกาศวันนั้นอะไรแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วหนูคิดว่าแบบเหมือนแฟนคลับทุกคนน่าจะตั้งใจมาส่งหนูให้ เขาเรียกว่าอะไรตั้งใจแบบให้ใหม่ได้ที่หนึ่งอะไรแบบนี้หนูก็เลยคิดว่าแบบ โอเคมันอาจจะเป็น the ending ไม่ใช่ the ending สิเป็นอะไรดีอะเป็นการประกาศที่ทุกคนน่าจะโอเค มากที่สุดเพราะว่าสำหรับหนูแล้วหนูก็รู้สึกว่าวันนั้นแบบ สุดเส้นทางก็ เป็นสุดเส้นทางที่สนุกมากๆแล้วก็ เป็นสุดเส้นทางที่เศร้า <laughs> มากๆเหมือนกันอะไรแบบนี้ไม่คิดว่าแบบว่า มาเอกจะเศร้า <laughs> ขนาดนี้ในชีวิต ใช่คือรู้แหละว่ามันเศร้าเพราะว่าเราก็เขียนเพลงนี้มาแบบด้วยมือเราเองเลยเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าวันนึงแบบ เพลงนี้มันจะ เศร้าได้มากขนาดนี้คือตอนมันมีครั้งหนึ่งที่เริ่มซ้อม Request Hour วันแรกใช่ไหมคะ แบบ ตอนแรกก็ คิดว่าแบบ เหมือนก็ซ้อมไปเรื่อยๆไม่ได้อะไรแต่จู่ๆแบบวันนั้นก็ซ้อมเชียงใหม่106แล้วก็ อยู่ๆภาพทุกคนก็แบบ แค่พูดแค่นี้ก็จะร้องไห้แล้ว <laughs> ที่แบบว่าภาพทุกคนก็แบบ flashback มาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า ตอนที่หนูเต้นอยู่บน Request Hour อะไรเงี้ยหนูก็ นึกถึงแบบว่า วันที่เปิดตัวที่เมย่าครั้งแรกอะไรเงี้ย แบบหนูยังจำบรรยากาศแบบ ทุกอย่างได้อยู่เลยแล้วก็จำแบบ ประโยคที่พูดกับสิตาตอนนั้นได้ด้วยว่าแบบเหมือนน้องแบบน้องบอกว่าตื่นเต้นมากหรืออะไรเงี้ยในตอนจังหวะที่แบบกำลังเต้นอยู่แล้วหันมาพูดกับหนูอะไรแบบนี้ ก็เลยแบบ <laughs> ทุกอย่างก็แบบ flashback กลับมาหมดเลย แล้วก็อย่างเพลงมาเอใช่ไหมตำแหน่งพี่ออมก็เป็นน้องมีนขึ้นอะไรแบบนี้แล้วแบบเหมือนปกติแล้วพี่ออมเป็นคนทำท่าอันนี้ใช่ไหมแต่บนหลังหนูเพราะว่าพี่ออมตัวเล็กมากหนูทำพี่ออมไม่ลงแล้วครั้งนี้แบบหนูก็เลยแบบว่าบอกน้องมีนว่าเอ้ยน้องมีนแบบมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพี่ขอแบบว่า <laughs> ทำท่านี้ได้ไหมแล้วน้องมีนก็แบบว่าเต็มใจให้ทำอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นดีคอยซาที่เต็มไปด้วยแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร มิตรภาพแล้วก็ความรักที่ดี ให้แก่กันอะไรแบบนี้ คิดถึงเอ๊ะน้องโย คิดถึงเหมือนกันจำได้ว่าน้องโยบอกว่าน้องโยร้องไห้ตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่างานที่ผ่านมาเป็นงานที่ได้กอดน้องโยบ่อยมากแบบน้องโยมาแบบเดินมากอดหนูก็กอดน้องโยบ่อยมากอะไรแบบนี้ แล้วก็บทจะบอกว่าเห็นที่เขียนใน Facebook แล้วด้วย ขอบคุณนะ พี่โฟโกโจ support น้องโยต่อไปเหมือนกัน ขอให้เราได้เล่นกันอีก <laughs> แล้วก็ มีน้อง นีย่า น้องนีย่าก็เอา บอกว่าจะมาบอกหนูว่าเอาดอกไม้มาให้สั่งดอกไม้มาให้พี่ฟ้ารอแป๊บนึงได้ไหมอะไรแบบนี้ใช่แล้วน้องก็เอาดอกไม้มาให้หนูแล้วก็มีจดหมายเล็กๆอ่านแล้วน่ารักมาก แล้วก็ หนูก็เลยบอกว่าขอถ่ายรูปกับนิย่าอะไรแบบนี้เก็บไว้ในโทรศัพท์อะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วหนูก็ถ่ายเก็บไว้แล้วน้องก็บอกว่า AirDrop ให้หน่อยได้ไหมคะอะไรแบบนี้ พี่ก็บอกไม่เป็นไรถ่ายในเครื่องนิย่าใหม่เลยก็ได้อะไรแบบนิย่าบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะแบบเหมือนน้องบอกว่าน้องไม่กล้าอะไรแบบนี้แบบน้องแบบขี้เขินมาก <laughs> เนเน่บอกกอดฟอบ่อยมากใช่ เนเน่ก็เดินมากอดบ่อยมากมากมากเหมือนกันนี่ก็เพิ่งคุยกับเนเน่ในไลน์ไปเหมือนกัน ก็ต้องแบบว่าขอบคุณหลายๆคนด้วยที่แบบว่า ก็ยังมองว่าพี่เป็นแบบว่าพี่ที่ พี่ ที่โอเค <laughs> อะไรแบบนี้ แบบว่าได้คุยกับหลายๆคนมากแบบงานที่ผ่านมาปกติก็จะแบบอาจจะ เหมือนไม่ค่อยได้คุยเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอมีอันนี้ทุกคนก็แบบเหมือนได้คุยกันเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ น้องนาก็ร้องบ่อย ทุกคนร้องไห้เยอะมาก หนูก็ด้วยแบบว่า หนูจำได้ว่าวันงานเป็นวันที่แบบ หนูมองหน้าทุกคนแบบ น้อยมากๆแบบว่าเด็กๆทุกคนเลยแล้วก็ แบบ มันก็จะมีบูม แบบของซีเจมใช่ไหม หนูก็รู้สึกได้ว่า ดูแบบ บูมดังที่สุดเท่าที่หนูจะพูดได้แล้วตอนนั้นแล้วก็ พอบูมเสร็จก็กลายเป็นว่าแบบ สะอื้นเลย <laughs> ก็ร้องไห้แบบสะอื้น เป็นการตัดสินใจที่ยากค่ะยากมากๆยากมากจริงๆแต่ว่า แล้วหนูก็กังวลด้วยนะเพราะว่า อย่างที่หนูพิมพ์บอกทุกคนไปก็คือหนูรู้สึกแบบนั้นจริงๆว่าหนูไม่รู้ว่าแบบ อนาคตของหนูจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ หนูต้องออกมาเริ่มต้นใหม่หรืออะไรแบบนี้จริงๆก็มีไลน์ไปหาแบบว่าเอ้ยมีน้องปาเอย่าก็ เหมือนส่ง DM มาอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็หนูก็เลยได้คุยกันกับปาเอย่าอะไรแบบนี้ ปาเอย่าก็ให้กำลังใจเยอะ หนูก็ให้กำลังใจกันก็เลยรู้สึกว่าแบบ มิตรภาพจากแบบว่า 48มันดูน่ารักจังอะไรแบบนี้แบบเหมือนทุกคนก็ หวังดีกับเราหมดเลยอะไรแบบนี้